ค่ะอยู่กันในช่วงที่สองของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อว่าควรจัดฮวงจุ้ยบ้านยังไงปรับฮวงจุ้ยบ้านยังไงให้เข้ากับธาตุของบ้านหรือว่าสีของธาตุของบ้านเมื่อตอนที่แล้วอาจารย์หนุ่มก็ได้บอกไปว่าบ้านลักษณะอย่างไรเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนเป็นวงกลมเป็นแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมเนี่ยจะมีธาตุยังไงคราวนี้เราจะมาดูกันว่าสีไหนจะเข้ากับธาตุของบ้านบ้างค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ถ้าบ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้อาจารย์บอกเป็นธาตุไม้
เป็นธาตุไม้ครับ
ธาตุไม้ก็จะเป็นสี
ธาตุไม้จะเป็นสีเขียวอ่อนเขียวเข้มหรือสีน้ำตาลอ่อนครับ
อืม ค่ะแล้วถ้าหมดบ้านเป็นธาตุไม้ควรจะทาสีอะไรอะคะทาสีของธาตุไม้เลยหรือเปล่า
สี ถ้าทาสีของธาตุไม้เลยเนี่ยมันเป็นสีประจำธาตุเราต้องทาสีที่ให้กำเนิดกันนะครับอย่างธาตุน้ำให้กำเนิดธาตุไม้ธาตุไม้เนี่ยให้กำเนิดธาตุไฟเราต้องใช้สีของธาตุน้ำหรือธาตุไฟนะครับ
อืม อ๋อก็คือถ้าบ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ก็จะต้องทาสีของธาตุน้ำหรือว่าธาตุไฟสีธาตุน้ำมีอะไรบ้างคะ
ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินหรือสีดำนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็สีของธาตุไฟเนี่ยสีแดงสีชมพูสีม่วงแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยตัวบ้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูในทิศทางด้วยว่าทิศหลังบ้านเนี่ยหันไปทางทิศอะไรนะครับ
ธาตุไฟ อ๋อ
ควรใช้สีอะไรครับ
อ่าถ้าสมมติบ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันไปทางทิศตะวันออกค่ะอาจารย์
ทิศตะวันออกเนี่ยเขาถือว่าบ้านหลังนี้เป็นธาตุไม้ครับ
อ๋อก็หมายทั้งทั้งสี่เหลี่ยมทั้งทิศตะวันออกเลย
ครับ ครับแต่ว่า
ก็คือจะต้องทาสีของธาตุน้ำกับธาตุไฟ
ไม้ธาตุน้ำกับธาตุไฟใช่ครับแต่ว่าเราเราดูในพื้นที่โดยรวมด้วยตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ
ถึงจะสามารถที่จะ แยกได้ว่าควรใช้สีในลักษณะไหน
คือพื้นที่รวมก็คือลักษณะของของที่ดินอย่างนี้เหรอคะ
ของที่ดินทิศทางแล้วก็ ลักษณะบ้าน
เอา
ครับ
ยกตัวอย่างมาเลยค่ะหนูเอาเป็นบ้านเมื่อกี้เริ่มแล้วว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
หันหลังบ้านไปทางทิศตะวันออก
ครับ
ตัวหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเลยอะ <laughs> หันหน้าหันหลังบ้านไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ ที่ดินเป็นสามเหลี่ยมชายธง
สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นไฟอยู่นะครับในลักษณะตรงนี้เนี่ย เราก็จะเน้นในส่วนของด้านหลังบ้านเป็นหลักนะครับว่าทิศด้านหลังเนี่ย เป็นธาตุของ ธาตุไม้
อืมค่ะ
ซึ่งหันไปทางทิศตะวันออกอยู่นะครับด้านหลังเป็นธาตุไม้เราก็จะใช้สี
ค่ะ
ของธาตุน้ำหรือธาตุไฟนะครับเพราะธาตุน้ำให้กำเนิดธาตุไม้ธาตุไม้ให้กำเนิดธาตุไฟ สีของธาตุน้ำก็ได้หรือสีของธาตุไฟก็ได้ถ้าธาตุน้ำก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินหรือสีดำนะครับถ้าเป็นธาตุไฟก็ใช้สีแดงสีชมพูหรือสีม่วงนะครับ
อืมค่ะ แล้ว
เป็นหลัก
เคยเห็นหลายบ้านเลยค่ะอาจารย์
ครับ
บ้านหลังหนึ่งทาสีหลายสีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะเป็นอะไรที่แบบนิยมกันเยอะเหมือนกันตามสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะทาสีบ้านอย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งจะมีสีส้มสีเขียว
ครับ ครับ
ชั้นสามจะเป็นสีน้ำเงินหลังคาเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
อย่างนี้มันมันเกิดจากอะไรหรือว่าเขา
ในลักษณะ
มันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยไหมคะอาจารย์
ตรงนี้ในลักษณะเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ การตลาดของเขาด้วยส่วนหนึ่งแต่พลังธาตุในที่ตรงนี้เมื่อมีหลายสีเนี่ย
อืม
ทำให้เกิดพลังธาตุที่มีความสมดุลกันดึงดูดลูกค้าได้เยอะขึ้นครับตรงนี้มีส่วนครับ
อืม ก็คือเหมือนถ้าที่ดูตามตามสีที่อาจารย์ให้มาก็คือเหมือนบ้านหลังเนี้ยแต่ละชั้นอ่ะจะมีทุกพลังธาตุเลยค่ะ
ครับ ได้เหมือนกันครับตรงนี้
โอ้จะสีดูจากสีที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ก็คือเขามีสี่ชั้นใช่ไหมคะแต่ละชั้นก็จะแบบชั้นแรกเป็นสีเหลืองชั้นที่สองเป็นสีครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้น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 ไป
ครับ ครับ
ถ้ารวมทุกธาตุอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ก็เขาจะจัดให้เป็นสีที่เสริมกันหรือหนุนกันในแต่ละพลังธาตุตรงนี้อย่างเหมือนที่บอกว่าธาตุดินให้กำเนิดธาตุทองธาตุทองให้กำเนิดธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยให้กำเนิดธาตุไม้ธาตุไม้กำเนิดธาตุไฟส่วนธาตุไฟก็จะให้กำเนิดธาตุดินถ้าใช้สีที่ให้กำเนิดซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะเสริมและก็หนุนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะก็ตอนนี้โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะเราไปคุยกับสายแรกกันเลยค่ะเป็นคุณจิตคุณจิตสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีฮวงจุ้ยส่วนไหนสงสัยจะถามอาจารย์หนุ่มคะ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์หนุ่มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็อยากเอ่ออยากถามอาจารย์ว่า เอ่อพระภูมิอะค่ะ
ครับ
ที่ตั้งตรงข้ามกับทางสามแพร่งอะเป็นอะไรไหมคะ
โอ้ตรงข้ามทางทางสามแพร่งเนี่ยถือว่าพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างแรง
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งมาหลายปีหรือยังครับ
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
ครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ซอยถนนเกตแฝงหรือตำบลอำเภอจังหวัดครับ
อยู่บ้านที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
หมู่ที่เท่าไหร่คะ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดราชบุรีนะครับ
หมู่หมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่ที่หนึ่งค่ะ
ตำบลค่ะ
บ้านไร่ค่ะ
ครับ
อำค่ะ
ในลักษณะของบ้านตรงนี้นะครับจริงๆโดนอาเพศเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่การตั้งนะครับเหมือนจะ
อืม
ค่ะ
มีอะไรไปโดนศาลพระภูมิด้วยนะครับอาจจะเป็นกิ่งไม้หรือใบไม้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าศาลพระภูมิอยู่ใกล้ต้นไม้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับบ้านหลังนี้จริงๆมีการต่อเติมสองครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับในลักษณะตรงนี้เนี่ยหนึ่งโดนอาเพศเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่สองในลักษณะฮวงจุ้ยเนี่ย โดนทางสามแพร่งอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาเลยทำให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยมีอุปสรรคเกี่ยวกับการทำงานหรือการทำธุรกิจหรือเวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยเกิดการทะเลาะกันได้หรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
อืม
คนที่อยู่ที่บ้านมีใครที่ไม่สบายอยู่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ มีคนที่บ้านไม่สบายอยู่ไหมคะช่วงนี้
ฮัลโหล อะไรนะคะ
มีมีคนที่บ้านไม่สบายอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อก็มีค่ะมีคน
ครับ
อืม
แก่
ครับคนเฒ่าคนแก่นะครับต้องดูแลสุขภาพดีๆแล้วก็บางช่วงอาจจะปวดเมื่อยทั้งตัว อันนี้ต้อง
มีมีมีตัวดิฉันเนี่ยค่ะขาเนี่ยปวดไม่หายเลยค่ะ
กับ ปวดขานี่เนื่องจากโดนอาเพศเกี่ยวเจ้าที่อยู่ครับ แล้ว
ฮัลโหลอะไร
อืม
ก็
นะคะ
อ่าที่ที่คุณจิตปวดขาอยู่อะค่ะเป็นเพราะว่าโดนอาเพศจากเจ้าที่ ในในส่วนของตั้งศาลพระภูมิใช่ไหมคะ
โอ้แล้วค่ะ
กับเกี่ยวการตั้งศาลพระภูมิแล้วก็โดนในทางสามแพร่งครับ
ค่ะ
อืม
โอ้
ตรงนี้ต้องแก้ที่ศาลพระภูมินะครับแล้วก็ต้องแก้ที่ฮวงจุ้ยภายในบ้านครับ
แก้ยังไงอะคะอาจารย์
โอ้ค่ะ
มันต้องปรับนะครับปรับฮวงจุ้ยภายนอกภายใน
คือต้องต้องย้ายศาลพระภูมิหรือเปล่าคะ
ตรงนี้ต้องดูครับต้องสื่อผ่านโดยการที่เหยียบบนพื้นที่ดินนะครับอาจารย์สามารถที่จะคุยกับเจ้าที่เหล่าเทวดาในที่ตรงนี้ได้นะครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้เหนื่อยนิดนึง
อ่า
นะครับเขาบอกว่าเป็นไปได้ให้ทำบุญบ้านอย่างน้อยปีละครั้งนะ
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ
มีวัดใกล้ๆอยู่ในรัศมีนะครับอยู่ใกล้ๆถึงสองวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ขอขอบคุณคุณจิตมากค่ะ
แล้วต้องย้ายไหมคะต้อง
อ่า
ต้องดูครับว่าจำเป็นต้องย้ายไหมเพราะว่าโดน
อ๋อ
อืม
อาเพศอยู่อาจจะทำให้ถูกในลักษณะ
โอ้ค่ะ
การขอขมาหรือการปรับแก้
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยหรือยังไม่ถูกอยู่นะครับศาลพระภูมิตรงนั้นครับ
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณจิตมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ โดนอาเพศอย่างนี้
ครับ
เสี่ยงสูงถึงถึงไหนคะอาจารย์
ก็เบาๆเนี่ยทะเลาะกันอาจจะทะเลาะกันบ้านแตกได้หรือถ้าหนักๆเนี่ยคนโดนอาเพศขนาดนี้เนี่ย
อืม
โรคภัยไข้เจ็บเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ
จะถึงขั้นเสียชีวิตไหมคะอาจารย์มีไหมคะ
อืมตรงนี้ยังไม่ถึงขั้นนะครับ
อืม
ครับแต่ว่าเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตในระวังเพราะว่าโดนอาเพศในลักษณะเจ้าที่กับทางสามแพร่งอยู่
ประมาณ โอ้ ขนลุกเลยค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ากลับมาที่เรื่องธาตุของบ้านกันต่อ
ครับ
อาจารย์คะอ่าอย่างอย่างอย่างที่ข้าวเคยรู้มาเนี่ยก็คือคนเนี่ยจะเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยก็จะมีธาตุของแต่ละวันด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้มีส่วนเกี่ยวกับธาตุของบ้านด้วยไหมคะอาจารย์กับการกับกับการทาสีบ้านด้วยหรือเปล่าธาตุของคนที่อยู่ในบ้าน
ครับ ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับอย่างบ้านเนี่ยก็จะมีพลังธาตุของบ้านคนเราก็มีธาตุเหมือนกันนะครับธาตุประจำวันเกิดเนี่ยอย่างวันอาทิตย์เป็นธาตุไฟวันจันทร์เนี่ยเป็นธาตุดินวันอังคารเป็นธาตุลมวันพุธเป็นธาตุน้ำวันพฤหัสเป็นธาตุดิน วันศุกร์เนี่ยเป็นธาตุน้ำวันเสาร์เป็นธาตุไฟนะครับ
อืม
ซึ่งในธาตุตรงนี้ก็ส่งผลกับอาคารบ้านเรือนด้วยและที่สำคัญเนี่ย นอกจากวันแล้วเนี่ย ในลักษณะคนเราเนี่ยจะมีธาตุทั้งสี่ใช่ไหมครับธาตุดินน้ำลมไฟแต่ละคนเนี่ยจะมีธาตุที่เด่นออกมาถึงสองธาตุนะครับ
ค่ะ ทำไมคนไม่มีธาตุทองอะคะอาจารย์
อ่าธาตุเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยเจ้าจีนเนี่ยเขาจะมีธาตุทองมีธาตุไม้แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ย
ใช่ค่ะ คน วันเกิดไม่มีทองกับไม้อะค่ะ สงสัย
ครับในลักษณะตรงนี้
อ๋ออันนั้นก็คือทองกับไม้เนี่ยเป็นหลักฮวงจุ้ยของชาวจีนก็คือเป็นที่อยู่
ของเจ้าจีนใช่ครับส่วนในลักษณะ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะฮวงจุ้ยของคนไทย
ของคนก็คือมันจะเป็นลักษณะนิสัยของเราด้วยว่าธาตุนี้จะนิสัยเป็นยังไงธาตุไฟจะโมโหร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ของคนไทย ครับ ครับ ถูกต้องครับตรงนั้น
ค่ะ เรามาคุยกับสายต่อไปเลยค่ะเป็นคุณพิสิทธิ์จากกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะคุณพิสิทธิ์
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ มีคำถามอะไรคะวันนี้
เอ่อถามไอ้นี่ฮะ
ครับ
บ้านพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
ค่ะ
เอ่อหันหันหลังบ้านไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
แล้วก็ผมเกิดปีเก้าเจ็ด
อืม
ครับ
วันพุธครับ
พุธกลางวันกลางคืนครับ
พุธกลางวันครับพุธตอนเช้าอะฮะ
ครับ
อืม
เก้าเจ็ดปีมะเมียนะครับเดือนอะไรครับ
ครับ นะฮะ
เดือนอะไรครับ
เดือนอะไรคะ
เดือนกุมภาฮะ
เดือนกุมภา
กุมภานะครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่ซอยถนนเกตแฝงครับ
ห้าสิบแปดทับสามสองหนึ่ง
ห้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะเขตแขวงอะไรคะ
อ๋อคณะยาวฮะ
คันนายาวนะครับ เลยโค้งมาไม่ไกลเท่าไหร่ถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
คุณพิสิทธิ์ได้ยินไหมคะ
บ้านผมมันมีแยกหลายแยกฮะ
แยกหลายแยกด้วยครับแต่ว่าทางเข้ามาเนี่ยเข้าได้
เป็นสี่แยก
สองสาม ทางครับที่ตรงนี้
ครับ
ครับในลักษณะตามวันเดือนปีเกิดนะครับเป็นดวงเกี่ยวกับดวงมหาอำนาจถ้ารับราชการจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่ถ้าทำกิจการจะร่ำรวย อยู่บ้านหลังนี้จะเดินทางบ่อยนะครับและถูกโฉลกกับเราด้วยการเดินทางการคุยการเจรจานะครับ
อืม
ในลักษณะของบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นธาตุของธาตุดินนะครับ ซึ่งคนที่อยู่เนี่ยจะมีความมั่นคงนะครับ
อืมคุณพิสิทธิ์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ค่ะ
ครับบ้านหลังนี้รู้สึกจะมีการต่อเติมไปหลายครั้งนะครับ
อืมใช่ครับ
ใช่ ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เห็นกระถางต้นไม้ก็มีนะครับหน้าบ้านมีหลายกระถางเหมือนกัน
ฮัลโหล
เหรอ
ค่ะ
ได้ยินไม่
ครับ
หน้าหน้าบ้านมีกระถางต้นไม้เยอะใช่ไหมคะ
ชัดฮะ ครับผม
ครับ
ค่ะ
ข้าวของเยอะเป็นพิเศษครับบ้านหลังนี้ตู้โต๊ะเยอะนะครับ
อืม
อ่า
และที่สำคัญมีพระเยอะด้วยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ผมแนะนำนิดนึงตรงหน้าพระนะครับให้วางน้ำเต็มแก้วตลอดมีพวงมาลัยดอกมะลิหรือใช้ดอกบัวในการสักการะบูชาครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนตู้เย็นกับทีวีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ ไหนฮะ
ก่อนหน้านี้เปลี่ยน
อ่าเพิ่งเปลี่ยนทีวีกับตู้เย็นใหม่ใช่ไหมคะ คุณพิสิทธิ์เพิ่งเปลี่ยนตู้เย็นกับที่บ้านใหม่ใช่ไหมคะอ่าตู้ตู้เย็นกับทีวีที่บ้านใหม่ใช่ไหมคะ
ไอ้ทีวีเปลี่ยนใหม่ฮะแต่ตู้เย็นไม่ได้เปลี่ยนครับ
กับ ตู้เย็นยังไม่ได้เปลี่ยนโอเคครับเปลี่ยนทีวีใหม่ครับเห็นเครื่องใหญ่ดีครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นเครื่องเล็กฮะเพราะมันใหญ่มันเกะกะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ครับ ดวงปีนี้ดีครับปีนี้เป็นดวงเขาบอกว่าจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ดี นะครับไม่ทราบว่าทำเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้ช่วงนี้ว่างครับ
อ๋อว่าง
ครับ
ปกติทำเกี่ยวกับขนส่ง
ครับก็ถือว่าถูกโฉลกกันนะครับถ้าทำงานเกี่ยวกับ งานที่ไม่หยุดนิ่งงานที่มีการคุยการติดต่อการเจรจาหรืองานระหว่างประเทศครับ ครับโหเฮงดีครับหน้าผากเด่นครับหน้าผากกว้างนิดหนึ่งนะครับ
คุณพิสิทธิ์เป็นคนที่หน้าผากกว้างหรือเปล่าคะ
ก็ ก็ธรรมดาฮะ
อ่า
ครับ
ทีนี้ผมอยากจะถามว่าหน้าบ้านนี่จะทาสีอะไรฮะ
ครับในลักษณะ
ประตูรั้วนี่จะทาสีอะไร
อ๋อประตูรั้ว
ประตูรั้ว
ประตูรั้วนี่ผมทาเป็นสีเงินเป็นเหล็กโครงโป่ง
ครับ
อ๋อ
ทาสีเงินไว้
ใช้สีเงินได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ครับสีเงินสีขาวบ้านหลังนี้ครับจะเสริมกัน
อืม
หรือถ้าเกิดว่าจะใช้สีของธาตุไฟก็ได้เหมือนกันนะครับธาตุไฟก็จะเป็น สีม่วงสีชมพูสีแดง ออกแดงๆหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ใช้สีขาวเนี่ยก็ถือว่าเสริมกัน
อืม
นะครับทำให้สิ่งดีๆเข้าเข้ามาครับ
ก็คือทาสีเงินได้
ค่ะ
สีเงินได้ สีออกเหลืองๆได้ครับออกทองทองได้
อืม
ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณพิสิทธิ์มากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมเมื่อกี้ถามเรื่องประตูรั้ว
ครับ
อาจารย์คะประตูรั้วเนี่ยต้องดูจากดูจากธาตุของที่ดินหรือว่าธาตุของบ้านนะคะ
ก็ในลักษณะตรงนี้ก็ ที่ดินแล้วก็ในลักษณะของตัวบ้านนะครับก็บอกว่าหันไปทางที่วันออกอยู่
อืม
ซึ่งเป็นธาตุของ ธาตุไม้แต่ว่าในลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเป็นลักษณะของธาตุดินนะครับ เลยใช้ในสีของธาตุดินได้ครับตรงนี้
อืม ก็คือ
ก็คือใช้สีของธาตุไฟหรือสีของ
ธาตุทอง
ธาตุทองครับ
อืมเพราะว่าเป็นธาตุดินอยู่
ครับ
อืม
เน้นตัวบ้านเป็นหลักได้หลังนี้นะครับ
อืมก็คือยึดตัวบ้านเป็นหลักเลยตอนแรกนึกว่าทำประตูรั้วจะต้องจะต้องยึดที่ดินเป็นหลัก
ใช่ ที่ดินด้วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆให้ละเอียดนะครับต้องดูดูในสถานที่จริงนะครับเพื่อจะรู้ว่าพลังธาตุทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อืม
ใช้ในลักษณะสีอะไรที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนกันนะครับแต่สีขาวก็เสริมกันตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้เราค้างกันไว้ที่เรื่องของธาตุของคนในบ้าน
ครับ
ว่าถ้าเกิดธาตุของคนในบ้านเนี่ยไม่ถูกกับตัวบ้านเนี่ยมีไหมคะอาจารย์กรณีอย่างนี้เคสอย่างนี้
ครับมีเยอะเหมือนกันอย่างเราอยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ย หงุดหงิดหรือมีเรื่องร้อนๆหรือทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับในลักษณะการอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังธาตุของเราไม่ถูกกับธาตุที่บ้านหรือไม่ถูกโฉลกกับบ้านนั่นเองนะครับเราก็อาจจะปรับ หรือแก้ในลักษณะฮวงจุ้ยภายนอกภายในของบ้านหรือปรับให้มันสมดุลกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอ่าเรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะเป็นคุณธนพรจากจังหวัดนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพร
สวัสดีค่ะ คุณฟ้าใส กับ
สวัสดี
ครับ
อาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้มีมีคำถามอะไรคะ
อยาก อยากทราบว่าที่บ้านเนี่ยอืมพอดีมีคนมาติดต่อไม่ทราบว่าจะขายได้ไหมคะ
ครับขอวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านแล้วก็สถานที่บ้านบ้านเลขที่ซอยถนนเกตแฝงหรือตำบลอำเภอจังหวัดค่รับ
อาบ้านเลขที่แปดสิบหกทับหนึ่งหมู่แปด ไม่ได้ยินเลยค่ะ
อ๋อเอ่อเอ่อพูดต่อเลยค่ะ
ครับ
แปดสิบหกทับหนึ่งหมู่แปดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตำบลอะไรคะ
ตำบลลาดนิยม
ราชนิยม
ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์ค่ะ
อืม
ครับ
เอ่อเจ้าของบ้านชื่อนายชวนัทสุดใจ
ครับ
อ๋อ
ชาวนัท
อันอันนี้
ครับ
ใจ
คืออันนี้คือเป็นเป็นบ้าน
เป็นภรรยาค่ะ
อ๋อเป็นภรรยาของคุณชวนัท
ครับ มีวันเดือนปีเกิดไหมครับ
ค่ะ เอ่อวันที่แปดกุมภาสองสี่เก้าเก้า
อืม
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ค่ะค่ะจดอยู่ค่ะ
ครับ วันจันทร์วันอังคารครับ
ค่ะ
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสนะคะ
พฤหัสนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับในลักษณะ
ค่ะ
ของดวงดาวของแฟนนะครับก็บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีชงนะครับ
ค่ะ
ปีชงถือว่าปีที่ไม่ค่อยถูกกันนะครับ
ค่ะ
ติดชงนิดหน่อยเนื่องจากว่าเป็นปลายปี มะแม่ต้นปีวอกนะครับสองสี่เก้าเก้าเนี่ยแต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่รับทรัพย์
อืม
ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เลือกคนอยู่เลือกเจ้าของด้วยครับ
ค่ะ
อ๋อ
บ้านนี้ขายยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ขายได้เร็วนะครับต้องเซ่นไหว้เจ้าที่ให้ดีครับ
อืมก็คือตอนนี้มีคนมาติดต่อจะขอซื้อแล้วใช่ไหมคะคุณธนพร
อ๋อ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ว่าจริงๆเนี่ยคือคือเราอยู่ด้านหน้าติดถนนไงคะทีนี้พี่เขาอยู่ข้างหลังเราออกไปเนี่ยเขาจะขายคือเหมือนเขาอยู่ตรงกลางทีนี้ถ้าเขาขายเขาขายเขาอยากขายถ้าเราไม่ขายเนี่ยคือเขาขายลำบากไงคะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ก็ถ้าขายก็ต้องขายหมดเลยทั้งแปลงค่ะยกแปลงหมดเลยค่ะ
ใช่
ครับ
ทีนี้ก็อยากทราบอาจารย์เพราะว่าตอนนี้กำลังสร้าง
ใช่ค่ะ
ฐานของศาลพระภูมิอยู่จริงๆเราอยู่ข้างหน้าเราไม่ได้เดือดร้อนเราไม่อยากขายแต่ทีนี้ว่าถ้าไม่ขายพี่น้องก็คงอาจจะขัดใจกันนะคะ
ครับ
อื
ครับ
ม
ก็เลยถามอยากจะถามอาจารย์ว่ามันมีเกณฑ์จะขายได้ไหมแล้วได้ราคาที่เราตั้งใจไหมเพราะเราต้องรื้อบ้านออกหมดเลยนะคะเราต้องไปซื้อใหม่ปลูกใหม่นะคะ
ครับ ครับ
อืม
ตรงนี้มีโอกาสขายได้ครับเพราะว่าตามวันเดือนปีของเจ้าของบ้านเนี่ยถือว่าปีนี้เป็นปีที่ได้รับทรัพย์อยู่แต่ว่าช่วงต้นปีเนี่ยต้องบอกว่าวุ่นนิดนึงนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษาเป็นช่วงที่วุ่นนะครับ
ใช่
ครับ
อืม
ค่ะ ก็ตอนนี้มันก็เริ่มวุ่นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่ง
ค่ะ
ครับ
ลงหลักปักฐานเพิ่งจะสร้างศาลพระภูมิใหม่นี่เองค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอดีก็มีคนมามามาดูที่ทีนี้พี่ชายเขาก็อยากจะขายทีนี้ก็มันทำให้เนี่ยติดติดตามรายการอาจารย์ทุกวันเลยหนูว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงยังไง
ครับ
อืม
จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่รับทรัพย์นะถ้าคนครอบครองเนี่ยจะมีเงินเข้าตลอดนะครับ แต่ว่ามีเจตนาในการขายเนี่ยขายได้ราคาอยู่ครับ
อืม ก็คือเหมือนกับจำเป็นต้องขายเพราะว่า
ครับ ครับ
คือ
ถ้าคุณธนพรไม่ขายที่ของคนอื่นก็จะกลายเป็นเหมือนกับที่ดินตาบอดไม่มีทางเข้า
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่แต่ขายได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ขายได้ครับ
แล้วได้ราคาที่เราตั้งใจไหมคะ
ครับ ครับก็พอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าได้ราคาจริงๆเนี่ยหลังจากนี้สองปีราคาที่ดินแปลงนี้จะสูงขึ้นนะครับ
โอ้
อีกอีกสองปีใช่ไหมคะ
อีกสองปีครับเพราะว่าในช่วงก่อนจะถึงทางที่จะเข้ามาตรงนี้ครับพื้นที่เนี่ยเขาทำถนนใหม่ด้วยปรับใหม่
แต่ตอนนี้
เห็นไหมครับเส้นทางที่จะเข้ามายังบ้านของเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
สมัยก่อนที่ตรงนี้มันเป็นที่ทุ่งนาเก่านะครับในเดิมที
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้ามองไปข้างหลังนู้นจะเป็นทางน้ำเก่าอยู่ เส้นไม่ใหญ่ครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตะวันส่องดีนะส่องหน้าบ้านด้วยครับ
ใช่ค่ะส่องเข้าหน้าบ้านกำลังรับเข้าหน้าบ้านทีนี้ก็มันก็สองจิตสองใจถ้าเราไม่ขายแล้วพี่เขาจะขายมันขายไม่ได้มันก็จะมีปัญหากันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราขายเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
ครับไม่เป็นปัญหาครับ
แล้วเดี๋ยวนะถ้าถ้าเราขายไม่เป็นปัญหาเสร็จแล้วเราเราก็ต้องไปซื้อที่ใหม่ก็กะว่าจะย้ายข้ามไปอยู่ตรงข้ามนี่แหละค่ะซื้อต่อพี่น้องเขาอีกอะค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์ว่าดีไหมคะ
อ๋อ
ถ้าฝั่งตรงข้ามตรงนั้นนะครับเราต้องตั้งศาลพระภูมิให้ดีเพราะเช่าที่ตรงนั้นแรงมาก
ค่ะ เอ่อตรงข้ามกับที่บ้านเลยนะคะ
ครับ ตรงข้ามที่บ้านเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยตรงข้ามเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มแล้วเขาก็ถมที่ดินถึงสองครั้งนะครับ
มัน ค่ะมันจะ ใช่ค่ะ
ตรงนั้น ในที่ตรงนั้นเนี่ยตั้งศาลพระภูมิดีเนี่ยทำให้คนทำมาค้าขึ้นที่แรงทำให้รวยเร็วครับที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะก็ว่า
เกี่ยวกับเจ้าที่หนึ่งเกี่ยวกับการวางห้องพระครับที่ตรงนั้นต้องมีห้องพระด้วย ไม่นั้นคนจะวุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ถ้าขายถ้าขายได้อันเนี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าจะซื้อฝั่งตรงข้ามยังไงขอติดติดต่อกับอาจารย์หนุ่มใหม่นะคะว่าจะหันหน้าไปทางไหนวางแผนบ้านยังไงนะคะ
ครับได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
แล้ว แล้วไม่ทราบว่าจะนานไหมคะอีกกี่เดือนคะที่เขาจะตกลง
อ่าใช้เวลานิดนึงน่าจะอยู่ในช่วงกลางกลางปีครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณธนพรขอเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์หนุ่มกับทีมงานหลังไมค์ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อวานคุณฟ้าใสสวยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ดูถ้าเป็นคุณธนพรจะหนักใจแทนเลยเพราะว่าอาจารย์บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ดี
ครับ ที่ดีใช่ครับ
แล้วไปย้ายตรงข้ามโอ้โหเจ้าที่แรง
ตรงตรงข้ามเจ้าที่แรงนิดนึงแต่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีการจัดการปรับในหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยอยู่เนี่ยทำมาค้าขึ้นแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขครับร่ำรวยได้เช่นกัน
อืม ค่ะก็ น่าน่าน่าหนักใจฟัง
ครับ
คุณธนพรก็อาจจะแบบสองจิตสองใจจะขายดีหรือไม่ขายดีในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันต่อว่าบ้านของคุณเป็นบ้านธาตุไหนทาสีอะไรและคนในบ้านจะต้องเออทำตัวยังไงให้เข้ากับสีของบ้านธาตุของบ้านและถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะโทรเข้ามากำลังจะทาสีบ้านควรจะทาสีอะไรโทรมาหน้าไมค์กับอาจารย์หนุ่มได้ค่ะที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ